โอเคครับผมอยู่กับช่อง Tokyo Gamer TV นะผม อยู่กับเกม วันพีซเช่นเคยนะครับผมก็จากที่ห่างหายไป หลายวันอยู่นะครับอันนี้ที่ไม่ได้ยินเสียงเพลงนี่ คือเสียงเพลงอยู่นะ ติดลิขสิทธิ์ก็ติดลิขสิทธิ์นั่นแหละอันนี้ครับวันนี้เราก็จะมา ผมก็จะมารีวิว ครับ ร่างหลังจาก6 ปีนะ แต่ละตัวเลยนะ ของลูฟี่โซโลแล้วก็นามินะแล้วก็ผมต้องตามไปนี้คือร่างหลังจาก6 ปี หลังจากศึกมาริมฟอร์ดนะครับผม นะครับก็ นี่ทำอันนี้ EP 2นะที่ใน EP 2ก็เห็นพยายามอยู่ดีก็ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวให้ดู ก็ไปฮีโร่เลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะ ก็จะขอประมาณนี้ ร่างสเน็กแมน โอเคเดี๋ยวเราไปสู่ การแข่งกันเลย เดี๋ยวอันนี้คือด่านไหนนะ ห่างหายกันไปนานเลย นะครับผม เห็นไหมครับสีม่วงของผมอะ ได้ไหม โอ้โห ที่ของฉัน เจอ โอ้โหโซโล่แล้ว เราทำได้ คือ ตัวนี้ว่า มาเลย ได้นะจะไม่ อืม พลาดว่ะทุกคน
KO. You lose.
พลาดจริง เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ ก็ ยอดวิวถ้าขึ้นถึง200ก็จะมาทำ EP 3นะครับผม นะถ้าถึงยอดวิวถึง200ก็จะมาทำ EP 3นะ แรงอยู่นะ อืม แรงอยู่นะ ยากเลย เกมนี้เข้าแบบไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เข้าใจนะใช่หมด เดี๋ยวต้องก็จะชิมดูนะ โอ้ โอเคพลาดนะก็จะมารีวิวแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีอะไรเกมบ้างนะ
KO. You lose.
ต่อไป เดี๋ยวเสียงชวน ดี แล้วก็ ฟันก็โอเคดี โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ ก็คือ แรก skill เลือด การเพิ่มพลัง อะไรก็ประมาณนี้ครับ แล้วเอฟเฟกต์คาคิราชันสีม่วง แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ชุดนะครับผม นี่ โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับ